ความเป็นผู้นำของอ๊ะอาย สกุณาพรเริ่มฉายแววพี่น้องคะช่วงนี้นะคะ ระยะหลังๆมานี่ยายสิทธิ์เห็นน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์วลีเด็ดๆแคปชั่นเด็ดๆหรือว่าออกมาโพสต์ซอยพ่อจ๋ากับย่านุทำมาหากินได้แล้วพี่น้อง ช่วงหลังมานี่ยายสิทธิ์เห็นนะคะอีหลาน้อยได้ออกมาโพสต์นะคะว่างตารางงาน หรือว่าโพสต์งานแต่ละมือแต่ละเว้น สิไปทำการแสดงอยู่ไสชักชวนพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไปให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหกนะคะ เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ เบิ่งแล้วคือต้องยอมรับว่าเด็กน้อยผู้นี้เริ่มฉายแววของความเป็นผู้นำพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะยายสิทธิ์เขาไปเห็นอีหลาน้อยออกมาโพสต์นะคะ พี่น้องคะ เห็นแล้วถึงก็แบบว่า โอ้ เก่งจังเลยพ่อจ๋ารู้จักช่วยย่านุนะคะ อันใดที่อีหลาพ่อสิซอยเหลือ อ่าพ่อจ๋ากับย่านุได้อีหลาก็ซอยพี่น้อง เบิ้งโพสต์นี้นะคะ น้องบอกว่าตั้งแคมป์ผิงไฟก็อุ่นกาย แต่เที่ยวหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหกก็อุ่นใจว่าซั่นอืมเบิ้งเบิ้งเพิ่นโพสต์แคปชั่นเบิ้ง แม่แม่บ้านพลจ๋าใครอยู่ใกล้ๆมาเจอกัน มาให้กำลังใจอีหลาได้นะว่าซั่นพี่น้อง นี่คืออีหลาน้อยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์ตารางคิวงานของวันนี้ เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เสียงวิหกพี่น้องคะทำการแสดงอยู่ที่งานพระธาตุเมืองพลอำเภอพลพี่น้องคะจังหวัดขอนแก่น แล้วที่สำคัญพี่น้องคะเมื่อนี้ มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วย แล้วสิ่งที่น่ารักมากๆพี่น้องคะแฟนคลับของอีหลาน้อยนะคะ หลังจากที่เห็นอีหลาน้อยออกมาโพสต์นะคะ ออกมาโพสต์ชักชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ เข้ากลุ่มปิดอ่าแล้วก็บอกว่ามื้อนี้มีงานอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็บอกแม่ๆบอกว่า วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะคะ และแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องค่ะ บอกเลยว่า เด็กน้อยคนนี้ ซอยพอซอยยาได้หลายพี่น้อง แฟนคลับของอีหลาคนที่ฮักในตัวอ๊ะอายอยู่แล้วนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยพี่น้องค่ะสนั่นหวั่นไหว ที่สุดก็คือเจอกันหน้าจอค่ะลูก ต่อกันยาวเหยียดเลยพี่น้องค่ะ แม่เข้ารอในกลุ่มแล้วค่ะว่าสั่นอืม เจอกันหนาห่านใจอีหลา แสดงว่าผู้นี้อยู่ไกลเวทีพี่น้องค่ะนะคะ น่ารักจังเลยลูกว่าสั่นพี่น้อง เข้ารอเข้ารออีหลาแล้วลูกอ่าเข้ารอในกลุ่มปิดนะพี่น้องคะไปให้กำลังใจอีหลาน้อยกันหลายๆเด้ออีหลาน้อยน่ารักมากๆว่าซั่นพี่น้อง โอเคเดี๋ยวย่าเข้ากลุ่มปิดไปดูหนูนะคะอืมพี่น้อง นี่คือกำลังใจ แคปชั่นสุดยอดช่วยพ่อจ๋าย่านุทำมาหากินขอให้ปังๆดังๆเฮงๆรวยๆไปด้วยกันกับพ่อจ๋าย่านุมีคนรักคนเมตตามากมายตลอดกาลตลอดไปนะคะสาวน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋าย่านุและ เอฟ ซี ทุกๆคนพี่น้อง น่ารักมากเลยขอบอกพี่น้องคะขอให้มีคนชมเยอะๆนะคะ วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยใช่ไหมคะลุงโต้งนะคะ อ่ามีมีกลุ่มปิดด้วยค่ะซื้อเรียบร้อยแล้วจ้ะแบบเหมาเหมาไปเลยค่ะ นี่คือหน้าที่นี่คืองานนี่คือความรัก ทุกคนดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักนะคนดีอ่าน่ารักอีกแล้วนะคะหลานช่วยพ่อจ๋าย่านุทำมาหากิน ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เนี่ยขอบอกเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายนี่เข้ามากพี่น้องคะน่ารักจังเลยวันนี้หนูมา แจ้งมีกลุ่มปิดนะคะดูหมอลำอุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจค่ะลูกว่าสันพี่น้อง สุดยอดค่ะแฟนคลับคือเยอะมากพออีหลาออกมาโปรโมทซอยยาจ๋าซอยพอจ๋าก็คือแฟนคลับนะคะเข้ามาเลยรอในกลุ่มรอในกลุ่มบางคนก็บอกว่าซื้อเป็นเป็นเหมารายเดือนนะพี่น้องเจ็ดร้อยบาท เยอะแยะพี่น้องคะน่าชื่นใจจริงๆสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของเสียงวิหกแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายสกุณาพรพี่น้องคะ บอกเลยว่าบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆเป็นอีหยังที่เบิงบ่มีมือเบื่อสำหรับครอบครัวเสียงวิหกความน่ารักความ อบอุ่นของครอบครัวยิ่งเป็นโมเมนต์นะคะโมเมนต์ทุกมือนี้โมเมนต์ดีๆโมเมนต์ที่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนอยากเบิงอยากเห็นพี่น้องค่ะเป็น โมเมนต์พ่อจ๋าโมเมนต์ย่าจ๋าก็ตามมาพี่น้องแล้วทุกมือนี้ เป็นโมเมนต์ย่าจ๋าที่เบิงบ่มีมือเบื่อพี่น้องเพราะว่าย่านุนะคะขอบอกเลยว่าช่วงหลังๆมานี้ย่านุแบบ น่ารักมากดูแลหลานอย่างใกล้ชิดและเป็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋ายิ่งอินไปใหญ่เลยพี่น้อง บางคนก็บอกว่า บ่อยากละสายตาจากพ่อลูกเลยเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆอะไรนิดๆหน่อยๆก็คือแบบ น่ารักอะพี่น้องเป็นเว้าถึงความโดดเด่นของสกุณาพรพี่น้อง เด็กอะไรช่างน่ารักเหลือเกินเด็กอะไรช่างโดดเด่นเหลือเกินบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้ มีแวว เป็นซุปเปอร์สตาร์นะพี่น้องเป็นเด็กที่ เบิงเบิงบ่เบื่อเป็นเด็กน้อยที่เบิงสง่าเป็นเด็กน้อยที่เบิงแบบ เด็กสิบเอ็ดสิบสองขวบด้วยพี่น้อง อ่าเวลายังไม่ขึ้นเวทีก็เป็นเด็กซนๆคนหนึ่งพี่น้อง อ่าตามปกติของเด็กน้อยทั่วไปนั่นแหละพี่น้อง แต่เวลาพอนางขึ้นเวทีพี่น้องขอบอกเลยว่าความน่ารักของสกุณาพร น่ารักมากๆนะคะพี่น้องค่ะยิ่งเป็นโมเมนต์ เป็นโมเมนต์ของอ้ายน้องพี่จ๋ากับน้องจ๋า นี่คืออ๊ะอายสกุณาพรกับ พี่ดลธนาดลพี่น้อง ขอบอกเลยว่าครอบครัวนี้นะคะยิ่งผู้ใดได้ไปสัมผัสหรือว่าได้เข้าไปอยู่ใกล้ ได้ไปเบิงทางด้านหน้าเวทีพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่ สุดยอดมากๆเสียงวิหกปีนี้คือสุดปังสุดดังจริงๆค่ะสำหรับคนที่ได้ไปสัมผัสพี่น้องสำหรับคนที่ได้ไปเบิง ผู้ใดเบิงแล้วก็อยากเบิงอีก ปังไม่ไหวจริงๆสำหรับหมอลำเสียงเสียงวิหกนกพงศกรนะคะจังใดก็ตามสร้างพี่น้องคะ มือนี้นะคะเสียงวิหกนะคะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเพื่อพี่น้องลืมพี่น้องคะบางคนก็สิลืมไปว่าเสียงวิหกมือนี้ทำการแสดงอยู่ไสนะคะมือนี้ค่ะอยู่อยู่ที่อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่น แล้วก็มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะคะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ยังท่านนะคะสำหรับตอนนี้ซื้อบัตรจองตั๋วเขาเป็นล่อในกลุ่มปิดได้เลยค่ะ ล่อพบพ่อกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรล่อพบพ่อกับพ่อจ๋าย่าจ๋าโมเมนต์น่ารักน่ารักจากทางด้านพ่อจ๋ากับย่านุพี่น้องอ่าพี่น้องคะบอกท้ายคลิปถือว่าเป็นอีหยังที่พิเศษสุด ในเดือนแห่งความรักนะคะเดือนกุมภานี้ทางด้านผู้บริหารนะคะของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะได้จัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษขึ้นมาสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่อยากซื้อเป็นเหมาเหมาพี่น้องคือเหมารายเดือน เหมารายเดือนในราคาเจ็ดร้อยบาทพี่น้องค่ะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเป็นอีหยังที่ขึ้นกำไรให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้อง มีไลฟ์นะคะพี่น้องคะมีไลฟ์ตั้งแต่ เจ็ดร้อยบาทชมได้ตลอดเดือนนะคะไลฟ์ไลฟ์ละ หนึ่งถึงสอง วันบัตรราคาเจ็ดร้อยบาทหากแฟนคลับท่านใดอยากซื้อแยกก็สามารถซื้อบัตร ได้เช่นเดิมนะคะเสียงวิหกปีห้ารับชมได้ใน อี พี ที่สามสิบสามวันที่หนึ่งถึงสองกุมภานะคะบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทโอ้โหถือว่าคุ้มเกินคุ้มพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากซื้อเป็นเหมาเหมารายเดือนชมได้ตลอดเดือนเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะสามารถ ซื้อบัตร เป็นเหมาเหมารายเดือนได้แต่ถ้าผู้ใดอยากซื้อแยกก็ได้คือเก่าพี่น้องคะเนี่ยแยกมือหนึ่งถึงสองในวันที่หนึ่งถึงวันที่สองนี่ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทซื้อคือเก่าได้คือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ